คำว่ายังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันธังนิโรธธัมมันติครับ
เป็นคำอุทานในใจของ พระโกณฑัญญะ
ครับ
พอฟังแล้วก็เข้าใจเลย เข้าใจเลยคือว่าไม่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือไม่บัญญัติ เวลามีสภาวะอะไรขึ้นมานะไม่ต้องไปเรียกชื่อว่าคืออะไรด้วย แค่รู้ว่ามีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วดับไปเห็นอยู่นะ แต่ไม่ต้องไป กังวลว่าจะต้องมันคืออะไรนะมันคืออะไรนะไม่ต้องไปเรียก การบัญญัติเรียกว่าอะไรนะเป็นการปรุงแต่งคำ เวลาเห็นนั่นเลยนะเรารู้เนี่ยนะขณะที่เห็นและรู้เนี่ยจิต รู้สภาวะนั้นนะ จิตเนี่ยทำงานแล้ว
ครับ
ถ้าจะเรียกว่ามันคืออะไรนะต้องใช้จิตอีกหลายขณะ เพราะฉะนั้น เวลาพระโกณฑัญญะเนี่ยนะ เห็นสภาวะเกิดดับเกิดดับเนี่ยนะท่านดูด้วยใจที่เป็นกลางเพราะนั้น จึงไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องเรียกชื่อสภาวะ ว่าคืออะไร แต่เข้าใจว่ามีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาและดับไปมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาและดับไป ย้ำสัก 2-3 ครั้งเนี่ยก็เข้าใจเลยว่าอ๋อ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นมาก็ดับไปไม่ว่ารูปเกิดขึ้นมารูปก็ดับไม่ว่านามเกิดขึ้นมานามก็ดับไม่ว่ากายเกิดขึ้นมากายก็ดับไม่ว่าใจเกิดขึ้นมาใจก็ดับ เนี่ยนะ
พระอาจารย์
ก็เข้าใจเลย
พระโสดาบันท่านแจ้งตรงนี้
แค่นี้รู้แค่นี้เท่านั้นเอง